อุ้ยเห็นตัวแล้วครับพี่น้องมีโตมีโตมีโตครับมีโตมีโตมีโตมีตัวครับพี่น้องอุ้ยเห็นหางแล้วครับเห็นเห็นหางเห็นทั้งหลังเพิ่นแล้วครับนั่นครับนั่นครับนั่นครับพี่น้องเห็นบ่ <laughs> บ่เห็นเด้พี่น้องผมว่าพี่น้องสิบ่เห็นเนาะ <laughs> อยู่ใส่เนาะมาตัวกันเบิ่งสมอสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ ผมพา พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งความผิดปกติของบ่วงหลังนี้ครับพี่น้องพี่น้องเห็นความผิดปกติหยังบ่ครับอ๋อ นั่นครับพี่น้องเห็นหางหยังบ่นั่นครับ หางอะไรสิหางอะไรเอ่ยนั่นคือหางอะไร สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องลงลงป้าเอาอาสุภูสุคนเหมือนเก่าเช่นเดิมครับผมสำหรับค่ำคืนนี้หนุ่มอีสานหากินหมานกสิได้พาพี่พาน้องมายามหนูล่ะครับพี่น้องบาดนี้หนูที่ใส่ไว้บ่ทันได้กู้ครับเป็นหมายเก่าหมายเดิม <laughs> เพิ่มเติมสีหมานบ่จังมาติดตามรับชมน้ำกันครับพี่น้องอู้หนาวแห้งครับหนาวแห้ง หนาวอีหลีพี่น้องก็สังเกตเอาโลดครับเสียงลมตึงๆอยู่นี่ครับผมโอ้ยคัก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  <laughs> เอาไม้ก็ที่ พามายามนี่ก็ไม้แรกนี่ก็สิเป็นไม้ริมทางครับพี่น้องได้ยินเสียงรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่นี่กับเสียงลมตึงๆก็อดสาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องอดสาเบิ่งอดสาฟังเอาครับผมเอาสีโซกสีมันบ่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องนี่แหละครับไม้ข้างทางครับผมนั่นท่อระบายน้ำท่อ ระบายน้ำลงมาจากอัน ทั้งบ้านน่ะนะครับผม ผมใส่ไว้สองข้างทางนี่แหละครับนี่ทางหนึ่ง กับหันทางหนึ่งครับมองละสองสามหลังนี่แหละครับหรือแม่นข้างละสองหลังนี่แหละครับพี่น้องเอาไปตามหมายเลยครับผม ไปลุ้นไปชมน้ำกันครับสีโศกสีหมานบ้านนะครับ มาหอดหลังแรกแล้วครับนี่ครับผมหมายไว้ เดี๋ยวลงไปแล้วก็บ่มีหยังครับผม ไปกันต่อครับพี่น้อง ก็น่าสิแม่นข้างละสองหลังหรือใดนี่แหละครับเท่าที่ แง้งไฟไปเลี้ยวเบิ่งใหม่ เอา หลังนี้มีหนูมาพานครับพี่น้องมีหนูมาพานอยู่ หลังนี้มีหนูมาพานโอ้ยใส่แล้วครับนี่ครับนี่ครับ แต่ว่าบ่มีตัวครับ เฮ้ยละบ่วงผมพี่เพิ่นเฮ็ดบ่วงผมขึ้นมาเทิงฟ้าเลยครับพี่น้อง โอ้เพิ่นหักไว้จังพี่เพิ่นเฮ็ดเป็นวงลีไว้ให้พร้อมครับโอ้โหสุดยอดสุดยอดละครับบาดนี่ เออ เอาเดี๋ยวผมขอปรับบ่วงก่อนครับหลังนี่เดี๋ยวผมพาไปยามข้างนั้นครับ เดี๋ยวข้ามไปนี่เลยครับพี่น้องปรับบ่วงแล้วเรียบร้อยครับ โอ้เลิกบ่ละครับนี่เลิกบ่ละ ยางไปน้ำยาวครับผม ว่ามันใส่ไว้นี่แหละครับโอ้ขันเบ็ดเก่าเข้าเจ้าตะโดนแล้วล่ะครับนี่ <laughs> เขาเจ้ามาใส่ป่าแต่ว่าตอนผมมาใส่นั่นมีป่าอยู่ครับพี่น้องนี่มีป่าอยู่เด้ผมเห็นป่าแล่นอยู่ครับ คือเสียวเบ็ดมาใส่เบิ่งบ่ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งหลังนี้ครับผม มันเป็นป่าผักบุ้งหกๆครับ ผมก็เลยหาใส่หม่องเป็นช่องเพราะเพิ่นสิแล่นพอดลอดออกมาได้นั่นนะครับผม หลังนี้ก็บ่มีหยังแล้วครับ เอา ไปกันต่อครับผมเอาลักษณะคือจังบิดไปจังซั่นบ่วงผม อืม แสดงว่าสิมีหนูมาต่ำไปอยู่เด้ครับนี่ เอาไปกันต่อครับนี่ครับทางเพิ่นสิสอดเข้ามานี่โอ้ยหม่องนี้ผมคือบ่ได้ใส่รัดไว้พี่น้อง นี่ไหมครับนั่นทางเพิ่นกึ่ง จึงปึงเข้าไปหั่น โอ้วนสิได้หาบ่วงมาใส่รัดไว้บ่ครับ ไปกันต่อครับหม่องนี้บ่ได้ใส่ครับนี่หม่องนี้บ่ได้ใส่ เอาเดี๋ยวผมพาย่างนี่เลย <laughs> ย่างอยู่ในคลองเลย มีอัน เคียผักบุ้งรองรับไว้อยู่ดอกครับ นี่ครับมาฮอดแล้วครับหลังนะ เห็นแตาบ่วงสักกระเดออยู่นั่นครับกับไม้ คือสิบ่คือติครับ เอา บ่วงสักอยู่คือเก่าครับพี่น้องบ่วงสักอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่าลวดบ่เห็นครับลวดบ่เห็น ลวดบ่เห็นครับ ธรรมดาก็สิมีลวดอยู่นี่แม่นบ่ล่ะครับนี่ผมใส่ลวดไว้นี่แต่ว่าบ่วงยังสักอยู่คือเก่าบ่วงบ่เห็น ลักษณะ บ่วงหลุดเข้าไปทางในพุ่นล่ะครับ แต่ว่าคือบ่มีหยังล่ะครับพี่น้องคือบ่ติ่งบ่หยังบ่ เฮ้ย อุ้ยเห็นตัวแล้วครับพี่น้องมีโตมีโตมีโตครับมีโตมีโตมีโตมีตัวครับพี่น้องเจอตัวแล้วครับนี่เพิ่นดึงเข้ามาพี่ครับพี่น้อง นี่ครับผมนี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับนี่ครับ นี่เลยครับพี่น้องนี่นี่นี่ โอ้เดี๋ยวผมปลดออกมาให้เบิ่งเด้อครับ ปลดเอาตนเอาโตพอแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องเป็นหนูรุ่นครับผมหนูรุ่นหนูรุ่นกลางไซส์กลางครับสวยๆเลยครับผมเอาหนึ่งแต้มมาแล้วครับพี่น้องเอามาชมกันต่อครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับผมผมก็ใส่ไว้นี่ประมาณจักสามสี่หลังอีกคือกันล่ะครับหรือจักหลักนี่ล่ะ <laughs> ผมก็เป็นหลงหลงนี่ครับนี่เอาบ่มีหยังครับผม มองนี่ผมบ่ได้หมายไว้ครับผม ย่านคนมาเห็นน่ะนะครับ ผมบ่ได้หมายไว้ผมจำเอาครับ เพราะที่ว่าย่านคนมาเห็น ผมอัน ยามแลงนั่น ผมมาเบิ่งแล้ว ผมกายมาผมเลยเห็นเขาเจ้ามาใส่บ่วงอยู่นี่นะครับ ผมขี่รถไกลมานี่ผมเห็นเขาใส่บ่วง เอา บ่มีหยังครับผม มาใส่อยู่เลาะนี่แหละครับบัดนี้ ผมก็เลยบ่หมายไว้ทางนี้แต่ว่าทางนี้ผมหมายไว้อยู่ นี่ครับบวมมาทางนี่บวมมาทางคันแท้นี่ผมหมายไว้อยู่ หมายไว้ต่ำๆนั่นนะครับอู้ยก้าวข้ามคันแท้เลยครับผม เอาบ่วงหลังนี่บ่เห็นนี่ครับพี่น้องบ่วงหลังนี่บ่เห็นอีกแล้วครับผม บ่เห็นอีกแล้วบ่เห็นอีกแล้วนี่หมายผมผมหมายไว้หลังนี่หมายไว้อยู่ นี่ครับผมผมใส่ไว้นี่ครับผมใส่ไว้นี่ ผมใส่ไปนี่ครับนี่นี่ บ่วงหายครับบ่วงหายหายไปใส่เนาะบาดนี้พี่น้อง หาซอยกันไหมครับผู้ตาดีดีบาดนี่ เอาสิไปใส่ครับสิพาไปใส่พี่น้อง บ่เห็นครับบ่เห็นบ่เห็น แสดงว่ามีการถือกหนูแน่ครับคันลักษณะนี่อุ้ยลมกะแห้งคักเด้อครับพี่น้อง อดสาเบิ่งอดสาฟังเอาครับถึงลมถึงเสียงรถครับ หนูผมก็เสียพร้อมบาดเดียวนี่ เหลียวหาไปทางไหนก็บ่เห็นครับ คือเป็นเป็ดแป่นอยู่เด้อล่ะครับพี่น้อง สวดสายสายตาไปแล้ว บ่มีหยังผิดปกติครับผมบ่มีหยังผิดปกติ อืม ห่วยสิไปใส่เนาะบาดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองนี่เป็นหญ้ายุยุงี้งี้นั่นนะครับนี่ นั่นเดี๋ยวเห็นลวดผมล่ะครับบาดนี้อุ้ยนี่นี่ครับลวดผมนี่นี่นี่ ลวดเพิ่นแมบเขาอันแสงไฟผมวังหันนี่ครับนี่เส้นลวด <laughs> นี่เส้นลวดครับอยู่ปลายนิ้วชี้ผมนี่เพิ่นแมบเขาเส้นไฟเว้ยแมบเขาแสงไฟผมวังหันนี่ อืมผมว่าอยู่คือเป็นยุยุงี้งี้โอ้ยพี่ได้ลักบ่วงที่ไปเบิ่งลวดเห็นอย่างพี่ลักพี่ลักโอ้ยก็บ่เห็น <laughs> อยู่ใส่ละครับพี่น้องมาลุ้นมาชมน้ำกันครับมิดเป็นนิ่งนี่ครับบ่บ่มีอาการหยังครับผม อุ้ยเห็นหางแล้วครับเห็นเห็นหางเห็นทั้งหลังเพิ่นแล้วครับนั่นครับนั่นครับนั่นครับ นั่นครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ครับผม นี่ครับ คาดว่าแต้มสองหน้าสีมีมาแล้วครับผมนี่ครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ แต้มสองมาแล้วครับพี่น้องบาทนี่คัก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  ปลดเอาตนเอาโตพอแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องสองแต้มสวยๆเลยครับพี่น้องโอ้ยว่าเป็นฝาแฝดกันครับผม <laughs> เป็นหนูรุ่นว่าเป็นฝาแฝดกันครับเอาเดี๋ยวผมสิไปยามเบิ่งอีกก่อนครับเดี๋ยวไปหาเลาะยามเบิ่งอีกก่อนยังเบิกหลายหลังดอกครับเลาะส่งนี่เดี๋ยวคันเป็นจังไหนคันเถือกหนูเดี๋ยวผมจังสิเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ ยามเบิ่งเบิดแล้วครับพี่น้องยามเบิ่งเบิดแล้วบ่มีแต้มตื้มอีหยังเลยครับผม สองแต้มคือเก่าครับสองแต้มคือเก่าเอาเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีก หม่องหนึ่งครับบ่แม่นหม่องหนึ่งดอกอีกสองสามหม่องพุ่นละคาดว่าหรือจังไดบ่แต่ว่าก็อยู่ไกลกันเติบอยู่ครับเดี๋ยวผมพาไปครับพี่น้อง เฮาก็มาฮอดมาถึงแล้วล่ะครับบาดนี้พี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วมองลงไปแล้วก็บ่มีหยังครับผม โอ้โห สิคือบ่น้อทางนี่ครับพี่น้องความฟากถนนมาเลยเด้อครับอยู่ทางหลังวัดครับผม <laughs> เอาหลังนั่นกะบ่มีหยังครับผมปกติดีทุกอย่างเหมือนเดิมครับพี่น้องเอาเดี๋ยวผมหลังใดถึกเดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับเพราะว่าก็ใส่กันไว้หลายอยู่ครับมองละ สองสามหลังไปจังสี่นั่นนะครับคันที่พาพี่พาน้องไปยามรวดเดียวรวดมันก็สิเปลืองเวลาโพดครับผมเอาเดี๋ยวผมที่อัปเดตให้เบิ่งครับผม พอยามมาฮอดหลังนี้แล้วละแม่นละเด้ครับพี่น้องแม่นแล้วเดี๋ยวลงไปแม่นแล้วครับผม นี่ครับนั่นครับนั่นครับ นั่นครับ พี่น้องเห็นบ่ <laughs> บ่เห็นเด้พี่น้องผมว่าพี่น้องสิบ่เห็นเนาะ <laughs> อยู่ใส่เนาะมาตัวกันเบิ่งสมอสิว่าเด้เนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะครับนั่นครับเห็นบ่ <laughs> นั่นครับ ใส่มินิใส่จุ่มจิ๋มครับบ่วงบ่ถอนเลยนั่นครับเพิ่นครับ <laughs> บ่วงบ่ถอนหลักบ่ถอนเลยครับผมเอาเดี๋ยวผมเอาเพิ่นขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับเป็นรุ่นอนุบาลฟันน้ำนมครับผม แต้มสามมาแล้วครับพี่น้องคัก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  ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งความผิดปกติของบ่วงหลังนี้ครับพี่น้องพี่น้องเห็นความผิดปกติหยังบ่ครับอ๋อ นี่ครับสักกระเดออยู่ปกติได้ครับแต่ว่าลวดบ่มีแล้วครับลวดบ่มีแล้วลวดอยู่ทางนี่บ่มีแล้วครับแต่ว่าบัดนี้มองเข้าไปครับผมนั่นครับพี่น้องเห็นหางหยังบ่นั่นครับ หางอะไรสิหางอะไรเอ่ยนั่นคือหางอะไร ผมว่าแม่นหางหนูนั่นแหละครับลักษณะจังซี่ใส่ละตนโตเพิ่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยๆครับ พุ่นครับพุ่นครับพี่ครับทางหัวเพิ่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นครับนั่นนั่นนั่น นั่นครับผมนั่น นั่นครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับพี่น้องบ่อยากให้เพิ่นห้องบ่อยากให้เพิ่นดิ้นนะนะครับผมแต้มใดบุแต้มสี่บ่ครับแต้มสี่มาแล้วครับผมเดี๋ยวผมปลดเพิ่นขึ้นมาก่อนครับ ปลดเอาตนเอาโตเพิ่นแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องนี่ครับผมสี่แต้มสวยๆเลยครับผมเป็นหนูรุ่นสามตัวครับเป็นรุ่นเดียวกันเบิดเลยครับทั้งสามตัวนี่ก็มีรุ่นมินิรุ่นฟันน้ำนมรุ่นอนุบาลตัวหนึ่งครับผมเป็นสี่แต้มสวยๆครับพี่น้องคัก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  กะยามเบิดแล้วเรียบร้อยครับพี่น้องยามเบิดแล้วครับบ่มีหยังเพิ่มเติมเลยครับผมกะสี่แต้มซ้ำเห็นครับสำหรับคืนนี้โอ้ถือว่าหมานแห้งคักเลยครับพี่น้องสุดยอดอีหลีครับสำหรับผมเนี่ยผมว่าหมานคักเลยล่ะครับผมเอาสรุปแล้วสี่แต้มสวยๆครับคืนนี้นี่ครับผมนี่ครับผมสุดยอดจริงๆครับพี่น้องคักขนาดเลยครับผมเอากะสิได้เข้าบ้านเข้าซองล่ะครับพี่น้องบ้านนี้ไปพักผ่อนล่ะครับมื้ออื่นก็จังมาลุ้นมาชมน้ำกันครับผมมื้ออื่นเช้าครับพี่น้องจะจังมาลุ้นมาชมว่าสีโชคสีหมานเติมกันบ่น่ะนะครับผมสีมีจักแต้มครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องไปเอื้อยอ้ายน้องนงลุงป้าเอาอาสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากหักแพงเบิ่งแงงคือเก่าล่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม